สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda City ตัว CNG ปี 2013 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว CNG ที่มาจาก เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวที่ทาง Honda City เนี่ยเขาผลิตออกมานะครับ ที่เป็นติดแก๊สเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะ สำหรับวันนี้นะครับรถมีอาการ สั่นสะดุดนะครับ แต่ว่าไม่ดับนะ เวลาที่เราลดคันเร่งหรือว่าติดไฟแดงเนี่ยมันจะมีอาการสั่นสะดุดนะครับ รถคันนี้นะครับระยะเนี่ยที่ใช้งานมาประมาณ 200,000 กลางๆนะครับประมาณ 250,000 โลนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น CNG นะครับ รุ่นติดแก๊สเนี่ยปัญหาไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าก็จะมีเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าถึงระยะที่ต้อง maintenance นะครับ เป็น Honda City CNG โฉมนี้นะครับ iVTEC นะโฉมนี้เลย สำหรับอาการนี้นะครับ ผมลองไป test drive กับเจ้าของรถมาแล้วนะฮะ อาการนี้นะครับ มีความเสี่ยงที่หัวเทียนจะบอดนะครับ หัวเทียนก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่คุยกับทางเจ้าของรถว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับรถคันนี้ไปตั้งวาล์วมานะครับ เพราะว่ามันมีอาการ สะดุดแล้วก็ดับนะครับ ซึ่ง รถคันนี้ยังไม่เคยตั้งวาล์วนะครับ เป็นรถติดแก๊สด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ไปตั้งวาล์ว ตั้งวาล์วเสร็จนะครับ ใช้มาได้พักใหญ่ๆนะครับ ก็มีอาการสั่นสะดุด อย่างที่บอกไปนะครับ เวลาที่เราตรวจเช็คนะครับ เราตรวจเช็คอาการเนี่ยจากอาการนะครับ สั่นสะดุดไม่ดับนะครับ อาการนี้ไม่เกี่ยวกับตัวคอยหัวเทียนนะครับ ถ้าเกิดว่าคอยหัวเทียนตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ มันจะสั่นสะดุดกระตุกแรงแล้วก็ดับนะครับ แต่ว่าอันนี้มันสั่นสะดุดแล้วก็ไม่ดับนะครับ ทีนี้ เราจะมาเปลี่ยนหัวเทียนรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เราไปดูกันว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการเปลี่ยนหัวเทียนของรถยนต์คันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อกหัวเทียนนะครับ บล็อกหัวเทียนเราจะใช้เบอร์ 16 นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นประแจบล็อก เป็นบล็อกเบอร์ 10 นะครับ เราจะขันบริเวณตรงคอยหัวเทียนนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นหัวเทียนนะครับ เรามาดูกันว่าการที่เราจะถอดหัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนของรถยนต์ของเราเนี่ย มันจะถอดยังไงนะครับ ยืนบริเวณหน้ารถนะครับ บริเวณหัวเทียนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ลึกเลย มันจะอยู่หลังเครื่องนะ เวลาที่เรามองหันหน้าหารถนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่เยื้องๆมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่มันจะมีอยู่4ตัว 4ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าคอยนะครับ คอยจุดระเบิด เราต้องถอดคอยจุดระเบิดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ช่างนะครับเป็นผู้ช่วยช่างนะครับที่จะเปลี่ยนให้ดูในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ย เราก็ต้องถอดปลั๊กออกก่อนเนาะ เนี่ยจะเป็นปลั๊ก ต้องกดบีบนะครับบีบแล้วก็ถอดออก ตัวนี้จะเป็นปลั๊กคอยนะครับ จะมีอยู่4ตัวนะ เมื่อถอดออกเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวประแจเบอร์10นะครับใช้บล็อกนะครับจะถ้าเอาสะดวกขันง่ายก็ต้องใช้บล็อกเบอร์10นะครับ ตัวนี้นะครับ
ขันที่ตรงนี้ จะมีตรงนี้อยู่
น็อต ที่น้องเขาชี้ให้ดูนะครับเห็นไหมครับ
น็อตเบอร์ 10
ที่เราจะขันนะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ข้างๆเนาะ
ทั้ง4ตัวเลยครับใช่
ขันได้เลยครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ปากตายเบอร์10ได้ไหม ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ลึกใช่ไหม
ได้ ใช่ครับ
เราใช้บล็อกน่าจะดีกว่านะครับ เมื่อเราขันเสร็จใช่ไหมเราก็ดึงคอยออกมาเลย เวลาที่เราดึงคอยออกมาเราพยายามเรียงไว้ตามสูบที่เราถอดออกมานะ1 2 3 4นะครับเพราะว่า ECU มันจะจำนะครับ มันจะจำไฟเนี่ยบางทีรถเรามันเก่าแล้วนะครับมันก็จะไม่เสถียรเท่าไหร่นะนี่เราก็เรียงไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะถอดหัวเทียนออกมานะครับโดยที่เดี๋ยวเราจะใช้ตัว บล็อกหัวเทียนนะครับเบอร์16นะครับ เวลาที่เราหมุนก็หมุนธรรมดาก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มีอยู่4ตัวนะครับก็คือ เราต้องถอดออกมาเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับอย่าพยายามเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เวลาที่เปลี่ยนให้เปลี่ยนครบชุดเลยนะครับ
ระวังสายไฟตรงนี้ด้วย มันอยู่ในคนแก่
ตัวนี้มันอยู่ลึกนะครับพยายาม ทำด้วยความระมัดระวัง ระวังพวกสายเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราขัน หัวเทียนออกมาแล้วใช่ไหม มันจะมีบล็อกที่มันไม่สามารถที่จะ ดูดหัวเทียนออกมาได้นะครับเราก็ต้องใช้ตัวคอยนะ ไปดูดมันออกมานะครับ
ในการกดลงไป
กดลงไปเลย
มันจะมีเสียงกึกนิดนึง
แล้วก็ดึงขึ้นมาถ้ามันยังไม่ออกก็แสดงว่ามันยังไม่หลุดเกลียวเราก็ต้องหมุนนิดนึง เราดึงหัวเทียนออกมาใช่ไหมครับเราใช้คอยเนี่ยการดึงขึ้นมา อันนี้ตัวที่สองที่เราดึงออกมานะฮะ โอเคนะครับเวลาที่เราจะเอาใส่ใช่ไหม เราก็ใส่คอยเนี่ยลงไปหมุนนะครับอย่าหยอดลงไปนะครับถ้าหยอดลงไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขี้ยวมันจะเสียหายนะครับ เอาเข้าไปเลยแล้วก็หมุนให้เกลียวมัน เข้า ถ้าเกลียวเข้าแล้วก็ถอดคอยออกมาเลย แล้วก็ใช้บล็อกหมุนเข้าไปนะครับหมุนให้มันแน่นนะครับ หมุนทั้ง4ตัวเลยก็ได้ โอเคทีนี้เราก็ใช้บล็อกเบอร์16บล็อกหัวเทียนนะครับขันแน่นเลยนะฮะ เนี่ยนะหลังจากที่เราใส่ครบ แล้วใช่ไหมเราก็ขันให้มันแน่นนะครับอย่าลืมนะบางคนเขาไม่ได้ขันนะครับ ขันเนี่ยมันจะถ้าเกิดว่ามันหลวมมันจะสตาร์ทติดยากนะครับ นี่ก็ให้น้องเขาขันแน่นทั้ง4ตัวเลยนะครับก่อนที่เราจะเอาคอยจุดระเบิดใส่นะครับ
เก็บเข้าไป
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาคอยจุดระเบิดนะใส่ นี่น้องเขาใส่ไปตัวหนึ่งแล้ว เวลาที่เราถอดคอยออกมาก็อย่าลืมนะครับเรียงไว้ตามที่เราถอดนะเพราะว่า ECU มันจะจำนะครับเราอย่าไปสลับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถเรามันจะสะดุดกว่ามันจะจูน ECU มันจะจูนได้นะครับ ต้องใช้เวลา เอาคอยจุดระเบิดเข้าไปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ขันน็อต เบอร์10เข้าไปเสียบปลั๊กเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะขันน็อตเข้าไปนะฮะ ก็ใส่จระบีนิดนึงนะครับถ้าไม่มีจระบีก็ หาพวกจระบีเหลวพวกน้ำมัน ก็ได้นะครับใส่ไปนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฝืด เข้าไปเลยเบอร์10เนี่ยเราก็ขันแน่นนะครับทั้ง4ตัวเลย ตัวนี้ขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมขันนะเอาให้มันแน่นพอตึงมือ เราอย่าขันแน่นมากเพราะว่าเดี๋ยวพลาสติกตรงคอยจุดระเบิดเนี่ยมันยิ่งรถเรามีอายุนะครับเดี๋ยวมันจะแตกนะเพราะว่าตัวคอยเนี่ยมันก็จะกรอบแล้วนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เราจะทำนะก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเสียบปลั๊กคอยจุดระเบิดนะครับ นี้เดี๋ยวให้น้องเขามุดเข้าไปเสียบ Honda City มันจะอยู่ลึกนะครับมันจะอยู่
ลึกมาก
ด้านในเลยด้านหลังเลยนะครับ เวลาที่เราปลดปลั๊กหรือว่าเสียบปลั๊กเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะเวลาที่เราบีบออกเนี่ยเขี้ยวปลั๊กมันจะหักนะครับ ถ้าเกิดว่าเขี้ยวปลั๊กมันหักเนี่ยมันก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราขับไปรถสั่นสะเทือนนะครับตัวปลั๊กเนี่ยมันจะหลุดออกนะครับ มันก็จะทำให้รถเราดับได้นะครับ เข้าแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสายแป๊บนึง มีความเรียบร้อยสายหน่อย โอเค ให้มันเรียงตัวกันโอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวลอง ดู อ่ะเนี่ยนะฮะปลั๊ก ตัวนั้นลึกสุดเลย ตัวที่2ตัวที่3นี่ตัวที่1นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลอง สตาร์ทดูนะครับ
พร้อมยัง
เอาเลยครับ เรียบร้อยสตาร์ทติดนะครับ เครื่องเดินเรียบนะฮะ เรียบนิ่งเลยนะครับเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวเทียนเก่านะครับที่เราเปลี่ยนออกมานะ NGK ตัว IZFR6K 13 DN นะโอเคนะครับก็ให้ดูประมาณนี้นะครับสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ